ฮะท่านผู้ชม พาไปลุ้นลอบดักปลานะครับผม สิมีบ่พี่น้อง ดูหลังนี้กันครับ เออ มานบโน ตอนนี้ไม่มีน้ำฝนน้ำเริ่มเขียวๆแล้วครับ เหมือนสภาพน้ำจะไม่ค่อยดีนะครับผม มีบ่ มันตำไม่มีชนเลย อ่า เจ้านะครับผม หลังนี้ อันนี้ตัวนี้ใส่หลายหลังนะครับผม ให้ดูนะครับ หลายหลังยาวๆไปเลย ดูหลังนี้ โอ้เหยียบหลุมปลานิล มีไหมเอ่ย โอ้ โอ้ นั่นนั่น นี่ครับหนึ่งแต้มนะครับผม อืม อืม นะครับสวยๆนะเดี๋ยวให้ดูอีก หลังต่อไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาก่อน ฮะชม พามาดูหลังต่อไป ผมจำไม่ได้ผมใส่ตรงไหนไว้มั่ง <laughs> พี่น้องเอ้ย อันนี้มีโอ้ โอ้มีมีมี เผื่อมีสักตัว โอ้ นี่ไม่เข้าครับ ไม่หมานนะครับ ไปดูหลังข้างใน สมีบ่พี่น้อง มานประมาณ ใส่บางทีก็หลงลืมๆเหมือนกันนะครับ นั่น <laughs> รู้ใส่ตรงไหนไว้มั่ง พี่น้อง หารอบไม่เจอ รู้ใส่ไว้ตรงไหนมั่ง หารอบไม่เจอ ครับผม หาไม่เจอครับผม หารอบไม่เจอลูกหนึ่ง โอ้นี่ อยู่มาข้างหลังนี่ ไม่มีเต็ม โอ้พี่น้อง ไม่มีนะครับ อ่ะ สุกไว้แค่นี้แหละ ไปดูนะครับหลังข้างบน โอ้ย ต้องรอช่วงจังหวะฝนตกนะครับปลาจะเข้าดี ช่วงนี้ ฝน ฟ้าไม่ค่อยตก ปลาก็จะไม่ค่อยวิ่ง นี่ครับบรรยากาศ หาอยู่หากิน ได้ปลามั่งไม่ได้ปลามั่งนะครับ นะครับ วันนี้ก็ รวมๆนะครับหลายรอบก็ได้อยู่นะครับน่าจะได้อยู่ประมาณ ห้าหกกิโลแล้วนะครับ ไปดูหลังนี้ หลังนี้ทำไมมันเงียบเงียบครับ โอ้พี่น้อง รอบผม อ๋อ อุ้ยปลาคอใหญ่ นั่น ว่าแล้วแจ็คพอต คอใหญ่ อู้อ้วนตับเลยท่านผู้ชม ดูครับผม เออ คอใหญ่ เออ โอ้แรงดีมากเลย ได้แปะสะพอดีเลยนี่ครับ เออสุดยอด นะครับ คอใหญ่ สุดยอดนะครับผม ฮะ ก็ ฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับอุ๊ยตับจะเก็บปลากันครับผม ว่าปลาช่อนวางในเรือไม่ได้นะครับเดี๋ยว มันจะโดดหนีนะครับผม